สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ รังนิกอธิบายถึงแผนการเล่น 4-2-2-2 ที่เขาเคยใช้ในเกมแรกกับแมนยูทุบคริสตัลพาเลซรังนิกกล่าวว่ารูปแบบการเล่นใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เขาใช้นั้นทำให้ฟูลแบ็กสองข้างสามารถเล่นเกมรุกได้อย่างมีอิสระมากยิ่งขึ้นจนในที่สุดนะครับก็สามารถเอาชนะทัพปราสาทเรือนแก้วได้สำเร็จในเกมของพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะครับเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมายูไนเต็ดสามารถเปลี่ยนมาใช้ระบบ 4-2-2-2 ในเกมนี้โดยมีการส่งสกอตต์ แม็กโทมิเน่แล้วก็เฟสลงประจำการด้านหน้าของแผงแบ็กโฟร์แล้วก็ใช้บูโน่ เฟร์นันด์ส เจดอน ซันโชรับบทผู้เล่นหมายเลข10หรือเพลย์เมเกอร์ด้านหน้าคู่มิดฟิลด์ครับจะเป็นสกอตต์ แม็กโทมิเน่แล้วก็เฟสเพื่อปั้นเกมรุกให้กับคู่กองหน้าที่เป็นหน้าที่ของคริสเตียโน โรนัลโดและก็มาคัส แรชฟอร์ดในขณะที่ดิโอโก ดาโลครับแล้วก็อเล็ก เทเรสที่2คนสามารถรวมกันออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในแค่4ครั้งในยุคของโซชาก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมแบบนี้และทั้งคู่นะครับก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะดิโอโก ดาโลครับที่เกือบจะได้ประตูด้วยในครึ่งแรกอย่างไรก็ตามครับในที่สุดแล้วในชัยชนะในเกมนี้อยู่ฝั่งของชาวบ้านเมื่อเฟสสามารถซัดประตูสุดสวยให้กับยูไนเต็ดขึ้นนำและกลายเป็นประตูชัยแต่สิ่งที่นายใหญ่เยอรมนีดูมีความสุขมากยิ่งขึ้นเหนือผลการแข่งขันนั่นก็คือการได้เห็นลูกทีมของเขาซึมซับและเข้าใจปรัชญาและระบบการเล่นของเขาที่เขาได้ถ่ายทอดให้อย่างรวดเร็วและมีกล่าวว่าสำหรับผมแล้วนะครับง่ายๆที่จะเลือกผู้เล่นชุดนี้ลงสนามหลักคิดของผมง่ายๆคือเราใช้ทีมชุดนี้เอาชนะอาร์เซนอลมาแล้วในเกมก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นมันไม่สมเหตุสมผลที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งตัวผู้เล่นมากมายโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าทุกคนฟิตสมบูรณ์และก็ไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บใดๆนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมได้ตัดสินใจใช้ชุดเดิมในการ แข่งขันในเกมนัดนี้เพราะก่อนหน้านี้นะครับกับอาร์เซนอลสำหรับผมแล้วเนี่ยในเกมนั้นก็ถือว่าสมบูรณ์แบบคำถามที่ยากนั่นก็คือว่าเราจะเล่นเกมอย่างไรเพื่อที่ให้สามารถกลับมากดดันคู่แข่งของเราได้และก็รวมถึงแนวทางการเล่นที่สามารถควบคุมเกมได้อย่างไรสุดท้ายเนี่ยผมจึงตัดสินใจใช้ระบบ 4-2-2-2-2 ซึ่งเป็นระบบกองหน้าคู่ซึ่งปกติก่อนหน้านี้นะครับเราจะเห็นแค่คริสเตียโน โรนัลโดยืนค้ำคู่หน้าอยู่คนเดียวแต่ในเกมนี้เราได้ส่งมาคาร์เลสฟอร์ดและออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าเคียงคู่กับโรนัลโดในขณะเดียวกันครับเราก็ให้ผู้เล่นทั้งบรูโน่ เฟร์นันด์สและก็เจเดน ซันโชนั้นทำหน้าที่เป็นเพลย์เมเกอร์หรือผู้เล่นหมายเลข10ส่วนผู้เล่นตัวอื่นครับก็เหมือนเดิมครับการมีบรูโน่ เฟร์นันด์สและก็ซานโชนั้นในบทบาทดังกล่าวทำให้ผู้เล่นฟูลแบ็กของเรามีพื้นที่ออกบอลมากยิ่งขึ้นและก็สามารถเล่นเกมรุกได้ตามแนวทางที่เราต้องการเพราะฉะนั้นในเกมนี้เราจะเห็นว่าฟูลแบ็กของเราทำหน้าที่เช่นเดียวกันกับวิงแบ็กโดยเฉพาะในครึ่งแรกครับทั้งอเล็กเทเรสและก็ดิโอโก ดาโลที่สามารถทำหน้าที่ของพวกเขานั้นได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นคือเหตุผลและก็เป็นที่มาของระบบ 4-2-2-2 ผมชอบส่งผู้เล่นลงเล่นในตำแหน่งที่พวกเขาถนัดมากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้อยู่แล้วแต่ในการเล่นระบบนี้สิ่งที่ผมยังคิดคงว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดนั่นก็คือการใช้ผู้เล่น2คนในบทบาทผู้เล่นหมายเลข10โดยเฉพาะตอนที่คริสตัลพาเลซได้ครองเกมอย่างไรก็ตามครับทั้งบรูโน่ เฟร์นันด์สและก็เจดอน ซันโชก็ทำหน้าที่พวกเขาได้อย่างดีมันอาจจะค่อนข้างใหม่สำหรับพวกเขาแต่ก็ไม่ได้ใหม่อะไรมากมายพิเศษอะไรขนาดนั้นซึ่งเกมนี้นะครับรังนิกเองเนี่ยได้ส่งเมสันกรีนวูด มาลงเล่นแทนเจดอนซันโชในนาทีที่ 62 ครับ แล้วก็ส่งอองโตนี่อีลองกานะครับแทนมาคาเรฟอร์ด ก่อนที่จะส่งโดนี่ฟานเดบิกลงเล่นแทนบรูโน่เฟร์นันด์สในช่วงท้ายเกมของเขา แล้วก็การที่กรีนวูดที่ส่งบอลย้อนคืนให้กับเฟสซัดประตูสวยเป็นประตูชัยในเกมนี้ ซึ่งทำให้นายใหญ่ชาวเยอรมนีรายนี้รู้สึกพอใจ และก็ชื่นชอบกรีนวูดเป็นอย่างมาก เราต้องการที่จะคว้าชัยชนะได้ในเกมนี้ เพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่าการส่งกรีนวูดลงสนามในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นตำแหน่งนั้นเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล รวมถึงการส่งอีลองกาลงเล่นในเกมนี้ด้วย ในขณะที่ตัวสำรองคนสุดท้ายนั่นก็คือดอนนี่ฟานเดบิกที่ส่งลงไปแทนบรูโน่เฟร์นันด์สก็สามารถทำหน้าที่ของเขาได้อย่างประทับใจ ในที่สุดเราก็สามารถยิงประตูได้ และก็แน่นอนว่าเราสมควรได้รับชัยชนะในครั้งนี้เมสันกรีนวูดเองออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม ผมคิดว่าเขายิงได้ 3 หรือ 4 ประตูใน 3 เกมแรกของเขาซีซั่นนี้ เขาเป็นนักเตะของคาเดมี่ที่เติบโตขึ้นมาอย่างสวยงาม แล้วก็พัฒนาฝีเท้าได้อย่างยอดเยี่ยมในอนาคตแน่นอนว่า ผมต้องให้เวลาลงสนามกับเขามากยิ่งขึ้น แต่ทุกอย่างมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมคนเดียวแล้วล่ะ เขาเองก็ต้องแสดงให้ผมเห็นว่า เขาสมควรได้รับโอกาสนั้นหรือไม่ ยอดเยี่ยมเสมอที่มีนักเตะอย่างเขาอยู่บนม้านั่งสำรอง และสามารถลงสนามเพื่อไปเปลี่ยนเกมให้เราได้ครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ